สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเราจะมาวิเคราะห์เหรียญลึกลับกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนุมาน8กรนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณห่วงในตัวนะครับ ผมพยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยพบข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ศึกษาจาก Google บอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ แต่จะแท้จริงขนาดไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเหรียญลึกลับที่หาข้อมูลได้ยังไม่ชัดเจนนะครับ วันนี้เรามาศึกษาเรามาวิเคราะห์นะครับ ถึงพุทธศิลป์พิมพ์ทรง ของเหรียญหล่อโบราณกันนะครับ ท่านดูนะครับ มีรอยจานชัดเจนด้านหลัง ท่านดูเนื้อหาความบอบช้ำของโลหะนะครับ เหรียญนี้มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญลึกลับที่มีความสวยสดงดงาม หวังว่านะครับ เราจะมาชมเพื่อเป็นแนวทาง